สถานะคล้ายๆแอนแหละ
แอนโสดค่ะ
โสดแบบมีลุงมีอะไรแหละต่างๆนานาไป
ไม่ ไม่มีไม่มีแฟนแต่มีลุง
อ่าฮะ ไม่เป็นไรเราเข้าใจได้
เออ
อยู่ในฐานที่เข้าใจ
สถานะ
โอเคผ่าน
สถานะแบบ หลังๆมาก็เริ่มจะบังคับแล้วแหละ
<laughs>
เออ แฟนของฉันเป็นคนสารคาม
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้แฟนของฉันเป็นคนสารคามร้องเพลงหรือบอกเพิ่น
เพลง
เออเหมือนเราจะบอกอะไรด้วยกัน
เพลง
อ่า
มัน
ขอบคุณด้วย โอ้
มัน
<laughs> สุดยอดเลยนะครับโอ้โห
พี่น้องมันก็มีหลายหม่องเลย
เยอะแยะมากเลย
อืมจ้า
พี่น้องเพชรบูรณ์
ใจเกินหรอ
สวยงามนะฮะ
หนูใจเกินแสนค่ะ
ของเราใจเกินแสนอ่า
ใจเกินแสนแอนอรดี
แอนเราดีๆเราต้องมาแล้ว โอ้
อย่าว่า
อบอุ่นใจ
แฟนของฉันเป็นคนสารคาม
ที่ทุกท่านได้ยิน มันเป็นเรื่องจริงครับผม
จบจบแน่นอน คนจริงไหมนี่ แฟนของฉันเป็นคนสารคาม